คำคม อย่าทำนะ อย่าทำ ขืนทำจะช้ำใจ Soraya joy3978 อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะคะ อย่าทำงานจนป่วยใจและกาย อย่าหลงงมงายอยู่กับอบายมุข อย่าหลงมีความสุขที่ผิดศีลธรรม อย่าทำหรือจำแต่เรื่องที่เลวร้าย อย่าสบายจนกลายเป็นความเคยตัว อย่ากลัวที่จะก้าวเดินไปข้างหน้า อย่าหลงเชื่อคำคนชอบสอพอ อย่ามัวแต่คิดจะรอพระเจ้ามาช่วย อย่าร่ำรวยบนความฉ้อฉล อย่าทำตัวเป็นคนเห็นแก่ได้ อย่าใช้คนที่ไม่เหมาะสมกับงาน อย่าปากหวานจนเสียระบบ อย่าคบคนที่มองโลกแต่แง่ร้าย อย่าขายศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ อย่าเป็นชาวพุทธที่นับถือแต่คุณไสย อย่ามัวสนใจแต่เรื่องของตัวเอง อย่าทำตัวเป็นคนเก่งอยู่คนเดียว อย่าหลงเที่ยวจนเกินขอบเขต อย่าใช้พระเดชจนลืมพระคุณ อย่าพึ่งแต่ใบบุญคนอื่นตลอดเวลา อย่าหาทำแต่เรื่องชั่วชั่ว อย่าเมามัวจนโดนหยามเกียรติ อย่าเคร่งเครียดกับคนที่เห็นต่าง อย่าปลูกแต่ต้นกร่างต้นโกย อย่าลืมคนที่เคยมีพระคุณ อย่าไปหลงสนับสนุนคนพาล อย่าให้ทานกับคนที่ไม่รู้คุณค่า อย่ายกเงินตราให้เป็นพระเจ้า อย่ากินแต่เหล้าเมาสุรา อย่าหันหาแต่สิ่งที่ตนไม่มี